10 คำถามเดาอายุจากสิ่งที่คุณเลือก หากคุณยังคงเรียนอยู่ แต่คุณกลับรู้สึกว่าคุณแก่กว่าเพื่อนในรุ่นเดียวกัน หรือคุณเพิ่งฉลองวันเกิดครบ 15 ปีของคุณ แต่นั่นก็ไม่สำคัญเลย คุณอาจจะไม่ใช่คนแรกที่รู้สึกว่าตัวเองผ่านจุดนั้นมาแล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดามากที่มนุษย์มีอายุทางชีวภาพที่แตกต่างจากอารมณ์ของเรา วันนี้ทางช่องของเรามีแบบทดสอบที่จะแสดงให้คุณเห็นว่าอายุกับความรู้สึกมีความแตกต่างกันมากแค่ไหน โดยกติกาคือให้เพื่อนๆเขียนคะแนนของคำถามไว้ในกระดาษตามตัวอย่าง และเมื่อตอบครบให้นำคะแนนที่ได้มาบวกกัน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ 1. คุณอยากได้อะไรมากที่สุด ครอบครัว 4 คะแนน ความรัก 1 คะแนน ชื่อเสียง 2 คะแนน เงินทอง 3 คะแนน 2. คุณคิดว่าอนาคตของคุณจะเป็นยังไง สับสน 2 คะแนน มีความสุข 1 คะแนน เศร้า 4 คะแนน กลัว 3 คะแนน 3. ทักษะไหนที่คุณอยากเรียนรู้เพิ่ม ศิลปะ 4 คะแนน กีฬา 2 คะแนน ภาษา 1 คะแนน การตลาด 3 คะแนน 4. ถ้าเป็นวันเกิดของคุณจะฉลองกับใคร คนรัก 4 คะแนน ไม่ฉลอง 3 คะแนน ครอบครัว 1 คะแนน เพื่อน 2 คะแนน 5. คุณชอบภาพยนตร์แนวไหน ตลก แอคชั่น 3 คะแนน การ์ตูน 1 คะแนน ชีวประวัติ 4 คะแนน ดราม่า 2 คะแนน 6. สถานการณ์ใดที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคุณ ความอัปยศ 2 คะแนน ไม่ยุติธรรม 3 คะแนน การแสดงความบริสุทธิ์ 4 คะแนน คำหยาบคาย 1 คะแนน 7. เลือกสถานที่ที่คุณอยากไป พิพิธภัณฑ์ 3 คะแนน สวนสนุก 1 คะแนน โบราณสถาน 4 คะแนน ทะเล 2 คะแนน 8. เลือกกลุ่มสีที่คุณชอบมากที่สุด 2 คะแนน 3 คะแนน 1 คะแนน 4 คะแนน 9. ให้คุณเลือกอาหารมา1อย่าง 2 คะแนน 4 คะแนน 3 คะแนน 1 คะแนน 10. คุณเห็นอะไรในภาพนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตู 2 คะแนน ใบหน้าคนแก่2คน 4 คะแนน ชาย2คนกำลังร้องเพลง 3 คะแนน ถ้วย 1 คะแนน 10 ถึง 19 คะแนน คุณมีอารมณ์ความรู้สึกอยู่ในช่วง 9 ปี คุณเป็นเด็กที่มีหัวใจ คุณมีความกระตือรือร้น และสนใจในทุกสิ่งที่เข้ามา พร้อมกับเปิดใจรับ คุณตอบสนองต่ออารมณ์ได้ในทุกเหตุการณ์ในชีวิต และพร้อมที่จะแบ่งปันมันด้วย 20 ถึง 29 คะแนน อารมณ์ความรู้สึกของคุณอยู่ระหว่าง 15 ถึง 19 ปี วิญญาณวัยรุ่นของคุณกำลังค้นหาอารมณ์ใหม่ คุณต้องการสร้างความวุ่นวาย และการเอาชนะตัวเองและคนรอบข้าง นี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องการค้นหาตัวเองว่าอยู่จุดไหนบนโลกใบนี้ 30 ถึง 33 คะแนน อารมณ์ความรู้สึกของคุณอยู่ในช่วง 20-29 ปี มันเป็นช่วงเวลาที่ดีเมื่อบุคลิกความรู้สึกของคุณก่อตัวขึ้น คุณรู้อยู่เสมอว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ และยังจดจำสิ่งต่างๆที่คุณทำได้ดี 34 ถึง 37 คะแนน อารมณ์ความรู้สึกของคุณอยู่ระหว่าง 29 ถึง 55 ปี ระดับความคิดของคุณเป็นคนวัยกลางคน มันเป็นช่วงเวลาอารมณ์ที่ดีสำหรับการเรียนรู้ชีวิตและการใช้ความสามารถของตนเอง 38 ถึง 40 คะแนน อารมณ์ความรู้สึกของคุณคือ 55 ปีขึ้นไป อารมณ์ของคุณมีความมั่นคง และตระหนักรู้ในตนเอง และรู้วิธีที่จะอยู่กับตัวเอง มีความเป็นตัวเองสูง ไม่สนใจคนรอบข้างว่าจะเป็นยังไง ก็จบกันไปแล้วกับแบบทดสอบเพื่อนๆ มีอารมณ์อยู่ในช่วงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้เล่นกันด้วย และที่สำคัญก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป